เอออันนี้ล่ะพ่อแม่เอ๋ยเมษายนกลายไปแล้วพฤษภาผัดมาต่อฝนตกลงจากจากจนใบหญ้ากระปงมาพวกชาวนากระเตรียมไว้ทั้งไถกับขาดปั่นเสือกไว้สิไถดันว่าหูดนาฟังเสียงจ้าคนเฒ่าสวยหอดมืออื่นพ่อเฒ่าจำบอกลูกบ้านสิพาเลี้ยงเจ้าผู้ตาให้สูหาเตรียมไว้เฮือนละโตเอาเด้อไก่เปิงข้างไก่ขันมันสั้นที่ดีปีนี้สิบ่ดีพันปีใดข้างไก่โค้งยาวยาวคือเกี่ยวพ่อเฒ่าจำบอกไว้ปีนั้นจังสิดีมาเต็มที่แต่ผู้หน้าไก่บ้านผัวเมียเดียวเลี้ยงลูกอ่อน ตื่นขึ้นมาผัวไปก่อนไปไถนาขาดไปทาพ่อได้โจเครื่องงานแม่บักหำอยู่บ้านกะเฝ้าตื่นคือกันเตรียมเอาฟืนมาดังไฟเป่าฟูทั้งฟูเสียงมีไฟควนกลุ่มในครัวลูกหอมหอมกระบองกล่อมเคี้ยไว้เอาน้ำว่าใส่มวยน้ำหวดแล้วเอาเข้ามามาเศร้าสองมือจับหวดมาสุบหมอเสียงลูกออให้ไว้ไว้กวยลูกเน่พ่อลูกหลับแม่ผัดเปล่าหาถ้วยท้องจองตักปลาแดกใส่ถ้วยเกลือตื้มแถมน้ำที่ใจไปหน้าเซพอบักหำไปแล้วเสียงเฮือนไก่แซวแซวกะเฝ้าตื่นเอินใส่กันพองเบา น้ำหังเท่า ของอาเฮม ของอาเฮม